ครูฟังธรรมะเรื่องหนึ่งแล้วครูชอบมากมนุษย์ออันนี้คือธรรมะเลยนะคะธรรมะจริงๆมนุษย์อนนมันมีความแปลกอยู่ตรงนี้เราไม่เคยเชื่อเนาะว่าการนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วมันจะทําให้เรารวยได้ครูเป็นคนหนึ่งนะที่ได้ยินคํำนี้ยจากพระจากพระองค์หนึ่งที่ครูจําไม่ได้แล้วอยู่ใน y o u t u b e เขาบอกว่าการนั่งสมาธิสวดมนต์ทำให้คนรวยได้ครูนี่ตกใจและรีบเข้าไปฟังเลยนะคะ เขาบอกว่าการสวดมนต์บางอีดีนะคะการสวดมนต์เรามันจะมีเราจะมองเห็นมารสมมุติว่าเรากําลังสวดมนต์อยู่อะคะ่ะมันจะมีมารตัวน,นึงจะทําให้ใจเราอะวาวุ่นอยากจะเลิกสวดมันจะมีมารตัวหนึ่งอะคะ่ะมาทําให้เรารู้สึกอะค่ะว่าพอเราได้ไหมอะสวดแค่นี้ได้ไหมมารตัวนี้ยมันจะ มันจะเก่งมากขึ้นก็ตอนที่เราอะค่ะคือมนุษย์อะมันจะมีราศีราหูดาวดวงดาวอะไรพวกนี้ค่ะเกิดประจำตัวเกิดอยู่แล้วโดยไม่ต้องดูหมอนะคะเสร็จแล้วดวงดาวพวกนี้พอมันหมุนไปครบร้ออะค่ะมันก็จะไปเป็นแบบตกทะตกอันนั้นตกดวงอันนี้ตามที่คุณไปดูหมอกันนั่นแหละแต่การสวดมนต์ฟังดีๆนะการสวดมนต์นะคะให้สังเกตอันนี้สังเกตมาตลอดเลยช่วงที่โอ้โหเราสวดมนต์จนจบทุกบทอะค่ะ แล้วไม่มีมานเลยเรารู้สึกว่าเราสวดจบแบบง่ายๆสบายๆ,ายๆช่วงนั้นดวงดาวอะคา่ะเป็นเลิกงามยามดีเป็นช่วงที่จังหวะที่คุณจะหาเงินง่ายมากให้คุณไปสังเกตนนะคนสวดมนต์นะแต่พอวันหนึ่งที่ดวงดาวอะคา่ะมันเป็นเป็นดาวเคราะห์มันเป็นช่วงเคราะห์มันเป็นช่วงที่คุณต้องเจออยู่แล้วค่ะเคยไหมมานมันจะมาช่วงดาวพระเคราะห์มาตรงกับเราแล้วพอเราสวดมนต์มันจะเป็นเกราะต้องสวดให้จบต้องไปให้จบเท่าที่เราเคยทํามันต้องเอาให้จบ เอาให้จบค่ะเขาเรียกว่าสู้กับมารอย่าบอกว่ามันไม่ได้อะไรไม่คูใจมันไม่โอเคสวดไปแล้วมันไม่โอเคสู้กับมารค่ะต้องสู้เสร็จแล้วค่ะการสวดมนต์คือการชนะมารในใจเสร็จแล้วนั่งสมาธิทำไมถึงบอกว่ารวยได้เมื่อไหร่ที่จิตคุณเป็นสมาธิคำว่าสมาธิไม่ได้เป็นการบังคับจิต การนั่งสมาธิก็คือการอยู่กับตัวเองเนี่ยละค่ะไม่ต้องอะไรมากเพราะเราไม่อยากไปบรรลุอะไรมากการที่เรานั่งสมาธิบางคนไปจับที่ลมหายใจเพราะจิตมันวอกแวกหายใจแค่หายใจเข้าออกนั่งเฉยๆนั่งฟังเสียงพัดลมนั่งฟังนะคะนั่งฟังเสียงพัดลมไปเรื่อยๆจิตจะไปไหนพอจิตไปมาฟังเสียงพัดลมใหม่มาฟังเสียงพัดลมใหม่มมหมแต่เดี๋ยวนี้ดีกว่าสิ่งที่ครูทำก็คือมีดนตรีที่เปลี่ยนคลื่นพลังงานสมองค่ะ ไปฟังนะคะดนตรีสําหรับการนั่งสมาธิเขาจะเปลี่ยนขึ้นพลังสมองให้คุณเข้าสมาธิได้ไวมากพอหลังจากที่จิตคุณสงบฟังนะมาแล้วนะว่ารวยได้ยังไงพอจิตเราสงบฟังนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรอะค่ะทางจะเปิดคุณจะขายออนไลน์คุณขายได้ง่ายมากคนอื่นขายขายเกือบตายแต่คนนั่งสมาธิไม่ต้องขายเกือบตายค่ะขายธรรมดาก็ขายได้ขายแบบแค่เปิดเฟซมาอ้าวมีคนสั่งรอแล้วยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะจิตเมื่อสงบ ประตูจะเปิดประตูบานที่มันปิดแน่นมันจะค่อยเปิดเพราะขึ้นพลังจิตเราเปิดอะค่ะจิตใสจิตสบายแล้วช่วงจิตใสจิตสบายอะค่ะขึ้นพลังงานของเราอะค่ะมันจะส่งไปหาคนที่จิตเหมือนกัน ส่งไปหาคนที่จับสัญญาณได้ส่งไปหาสมมุตินะคะส่งไปหาคนที่กําลังอยากได้สินค้าพอดีหรือส่งไปหาลูกทีมที่กําลังอยากเปิดบินพอดีหรือส่งไปหาลูกค้าที่หรือลูกทีมที่กําลังลังเลว่าจะเปิดดีไหมจะเปิดเท่าไหรด่ดีคลื่นพลังงานบริสุทธิ์อะคะ่ะมันจะถูกปล่อยโดยที่คุณมองไม่เห็นเลยเมื่อไหร่อ่ะคะที่มารชนะเราเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าเราแพ้จนเคยชินต่อให้เรามีมากแค่ไหนมันจะมีความทุกข์มาอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งอะคะ่ะจะมีสิ่งดี ไปดูลองลองดูนะคะว่าครูพูดจริงไหมนะคะด้านหนึ่งอะ่ะจะมีสิ่งดีขายอะไรก็ขายดีทําอะไรก็สําเร็จทําอะไรก็ดีแต่อีกด้านหนึ่งอะค่ะมันจะเข้าด้านนั้นแหละมารนมันเข้าได้สิ่งไม่ดีมันเลยเข้าได้เราโอ้โหมันยากมากนะคะการสวดมนนั่งสมาธิปเป็นเรื่องยากมากสําหรับคนที่ฝึกใหม่ๆอันนี้ครูกล้าพูดเลยนะมันต้องสู้กับตัวเองมากกว่าสู้กับมารน,นะคะเมื่อเราสู้กับมารนตัวเดียวไม่ได้คือมารนในใจเรามารนในจิตเราอะค่ะเราอย่าหวังว่าเราจะไปสู้มารภายนอกได้ ว่าคุณวันนี้ทาไมคุณขายของไม่ดีคุณไม่รวยเพราะมารเข้ามาผจญคุณเยอะมากมารความคิดมารต่างๆนานาคุณไปไปไปดูเอาเองนะคะครูแค่มีหน้าที่ที่จะชี้ให้เห็นเฉยๆแต่ที่เหลือคุณก็ต้องไปพิจารณาว่าสิ่งที่ครูพูดอะ่ะมันใช่ไหมพิจารณาเอาเองเพราะว่าครูเชื่อว่าเจ็ดแปดปีที่ครูปฏิบัติมนาะครูเชื่อว่าสิ่งที่ครูพอจะรู้บ้างน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณ เพราะครูเลือกพูดแต่เรื่องจริงเท่านั้นนะคะอะไรไม่จริงครูจะไม่พูดแต่สิ่งที่ครูพูดเนี่ยคือมันเป็นความรู้สึกที่ครูว่ามันจริงเพราะมันเกิดกับครูด้วยโอเคนะคะ